แต่ผมก็ยังแอบค้านเล็กๆในใจ นะผมเชื่อว่าพลังที่มันเยอะอยู่นะมันไม่แน่นะมันจะหลายเรื่องมันเริ่มเปลี่ยนนะพี่นะพี่วันนี้เขากำลังประชุมกันอยู่พี่รู้ป่ะ
ถ้าคนที่อธิบายเรื่องนี้คือคุณธนาธร
ครับ
หรือ คนที่เป็นพรรคก้าวไกลเองว่าเหตุผลคืออะไร
ครับ
นะฮะ มันก็จะจบ นะทุกคนก็จะเข้าใจ
ครับ
นะวันนี้ทุกคนไปเลือกก้าวไกล เพราะเขาพอใจในนโยบาย ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเขาต้องการความเปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่ความเปลี่ยนแปลงที่ได้มาจากคะแนนเสียง150เก้าอี้ในสภาเนี่ยยังไม่ถึงครึ่ง
ครับ
พวกคุณหากเป็นคนผิด ถ้าพวกคุณอยากเห็นจริงๆคุณต้องทำให้เขาไปถึง250พวกคุณต่างหาก ที่พลาด ถ้าคุณอยากได้ก้าวไกลคุณก็ต้องทิ้งเพื่อไทยแบบ 100% แล้วไปอยู่ฝั่งเดียว นะฮะแต่ถ้าคุณอยากได้เผด็จการคุณก็หนีไปอยู่กับฝั่งทางนู้นให้มันเต็มแม็กไปเลยนะฮะ เพราะว่าคนประชาชนเนี่ยยังมีความคิด ไม่ตรงกัน
รักพี่เสียดายน้องั
ส ดส่วนของการเมืองมันก็เป็นไปตามที่ประชาชนทั้งสองฝ่าย
ครับ
วันนี้ฝ่ายก้าวไกลเป็นคนเดียวที่อดทน นะคนที่สนับสนุนก้าวไกลเป็นคนเดียวที่เจ็บปวดถ้าไม่ได้เป็น
ครับ
นะแต่ฝั่งที่เขาอยู่ตรงข้ามกับคุณเขาก็ยินดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเห็นกันนี่คือคุณต้องบริหารความปรารถนาของคุณเนี่ยไปพร้อมๆกัน
แสดงว่ามีคนที่อยากให้ก้าวไกลเนี่ย เป็นนายกนี่แค่151แต่มีคนอีก
ผมเนี่ยอยากจะให้ก้าวไกลเขาได้260ด้วยซ้ำไป ได้เบ็ดได้จบกันทันทีการเมืองก็ว่ากันไปนะถ้าใครจะล้มรัฐบาลที่มี250เสียงแล้วก็ยังไม่เคยมีบาดแผลใดๆทั้งสิ้นเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นล้วน
ครับ
เขาก็จะเจอคำพิพากษานั่นเอง นะเขาก็จะเจอกับการต้านทานที่รุนแรงนั่นเอง
ครับ